ยิ่งใกล้วันศึกแดงเดือดเข้าไปเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับดราม่าก็ยิ่งถาโถมขึ้นมานะครับโดยเฉพาะคนที่ซื้อบัตรไปแล้วเนี่ยโอ้โหเครียดเหมือนกันนะครับศึกแดงเดือดที่เกิดขึ้นระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สโมสรลิเวอร์พูลนะครับเรียกว่าเป็น The Match Bangkok Century Cup 2022 ครั้งแรกในเมืองไทยและเอเชีย ที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้นะครับณราชมังคลากีฬาสถาน แน่นอนว่ามันมีหลากหลายดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนที่แมตช์นะครับแดงเดือดที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นในรอบประวัติศาสตร์ ล่าสุดทางด้าน Facebook ของหมอแล็บแพนด้าก็มีการโพสต์ Facebook ตั้งคำถามนะครับ ถึงกรณีตั๋ว ศึกแดงเดือดที่มีการซื้อขายกันนะครับ หมอแล็บบอกว่าตอนนี้เนี่ยตั๋วแดงเดือดขายแทบจะไม่ออก หลายคนโพสต์ขายในกลุ่ม ทั้งลดทั้งแถมยังหาคนซื้อยากเลยเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหลังจากที่หมอแล็บแพนด้าเนี่ยโพสต์ออกไปแบบนี้นะครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก โดยคอมเมนต์เนี่ยบางส่วนเนี่ยก็บอกนะครับว่าที่ขายออกจากนั้นเนี่ยเป็นเพราะราคาบัตรเนี่ยมันแพงเกินไป นะครับสาเหตุหลักๆก็คือที่ขายบัตรเริ่มขายไม่ออกเนี่ยเพราะว่า ราคาบัตรที่มีการจำหน่ายเนี่ยค่อนข้างแพงค่อนข้างสูง นะครับบางส่วนเขาก็มองกันว่าบัตรที่ขายไม่ออกเนี่ย มันเป็นเพราะว่านักเตะตัวหลักๆหลายคน ไม่ได้มาร่วมศึกครั้งนี้ นี่นะครับโดยเฉพาะคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอาจจะมาหรือเปล่าไม่รู้หลายคนบอกมาแต่จะไม่ลงสนามนี่ ก็ถือว่าเป็นนักเตะนะครับแข้งซุปตาของทางทีมหลักๆนะครับทั้ง แมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยหลายคนก็ลุ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่ซื้อบัตรไปแล้วเนี่ยว่านักเตะ ขวัญใจจะเดินทางมาด้วยไหมนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผู้จัดงานอย่างวินิตเลิศรัตนชัยเนี่ยก็ยืนยันว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะมาแน่นอน นะครับแต่ รายงานข่าวก็บอกว่าการเก็บตัวซ้อมของทีมแมนยูเนี่ยนะครับทางด้านโรนัลโดเนี่ยไม่ได้มีการมาร่วมซ้อมด้วยนะครับก็เป็นไปได้สูงที่เจ้าตัวเนี่ยจะไม่ ลงสนาม อาจจะมีการมาโชว์ตัวไหมนะครับเห็นว่าตัวหลักก็จะมีการนั่งเจ็ตส่วนตัวบินตามมานะครับทีนี้คนซื้อบัตรไปแล้วก็โอ้โหใจคอไม่ดีลุ้นเลยครับงานนี้ต้องลุ้นนะครับว่าโรนัลโดจะมาไหมนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า ทาง คนจัดงานเขายืนยันว่ามานะครับแต่ ในสื่อต่างประเทศเนี่ยก็รายงานกันว่า ต้องลุ้นนะครับว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะมาหรือไม่มานะครับดราม่าเยอะจริงๆนะครับล่าสุดเนี่ยบัตรขายไม่ออกแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องพิมรี่พายนะครับนำบัตรมาไลฟ์สดขายเทน้ำเทท่านะครับในราคาที่ถูกลดแลกแจกแถมนะครับแล้วคือเอาบัตรมาเยอะแยะมาจากไหนก็มีดราม่านะครับทางคนจัดงานก็บอกว่ายอมรับว่าขายไปให้กับพิมรี่พายจริงนะครับในบัตรที่เหลือจากต่างประเทศแล้วก็ขายไปในราคาปกติไม่ได้มีการลดหรือว่าโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้บัตรขายกันไม่ออกครับบางคนซื้อไปแล้วก็โพสต์ขายนะครับ หวั่นใจว่า นักเตะขวัญใจเราเนี่ยจะไม่มาและบัตรส่วนหนึ่งก็แพงส่วนทางกับภาวะเศรษฐกิจนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ